จักรวาลกลุ่มจักรวาลเราเนี่ยมีสี่โลกใช่ไหมอุตรกุรุทวีปก็เรียกทวีป แล้วก็ชมพูทวีปของเราชมพูทวีปเนี่ยแล้วแล้วก็อมรโคยาน
ครู
บุพวิเทหะมีอยู่สี่โลกซึ่งมีมนุษย์อยู่เนี่ยมีมนุษย์อยู่เนี่ยแต่พระพุทธเจ้าเริ่มมาเกิดชมพูทวีปเนี่ยก็อายุน้อย
เก่งได้จำได้เลย
ร้อยยี่สิบปีก็จะหนึ่งกัปคืออยู่สูงสุดก็ร้อยยี่สิบปีถ้าอยู่เกินไปอีกหน่อยก็นิดหน่อยแล้วก็แก่ตายทำอะไรไม่ได้แล้ว
<laughs>
นั่นทำอะไรไม่ได้แล้วสังขารไม่ไหวแล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันนะกัปหนึ่งอะสมัยพุทธกาลสองพันกว่าปีร้อยยี่สิบปีแต่ปัจจุบันเนี่ยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ คือใครอยู่เกินเจ็ดสิบเนี่ย
กำไร
ไปฉลองได้เลยคือถ้าไปฉลองได้เลยโอ้โหอยู่ครบกัปแล้วชั่วอายุคนแล้วเนี่ยผมอยู่เนี่ยผมถ้าผมอยู่ถึงเจ็ดสิบผมจะฉลองผมอยู่ได้ครบกัป คือเป็นกำไรนะ กำไรนะถ้าหลวงพี่ไปฉลองได้ฉลองย้อนหลัง ฉลองครึ่งกัปสามสิบห้าปี สามสิบห้าปีเนี่ยผมไปสผมไม่จะห้าสิบใช่ไหมเนี่ยผมอยู่มาครึ่งกัปกว่าแล้วไปฉลองได้ใช่ไหม ให้อยู่ให้ถึงพ่อ พ่อผมเสีย เจ็ดสิบเก้าอายุเจ็ดสิบเก้าผมคุยกับที่บ้านเราก็ศึกษามาไงเนาะศึกษาว่าฟังครูบาอาจารย์มั่ง นะก็บอกไม่ต้องมาร้องห่มร้องไห้ ไม่ต้องมาทำบุญให้พ่อไป ร้องห่มทำไมหลวงพ่อพ่ออยู่ตั้งเจ็ดสิบเก้าอ่ะอยู่เกินแล้ว ถ้าสมัยพุทธกาลร้อยยี่สิบปีใช่ไหมถ้าสมัยเนี้ยเจ็ดสิบอยู่เกินเจ็ดสิบก็เป็นกำไรถือว่าอยู่ครบหนึ่งกัป วันเผาพ่อผมนะผมก็ไปยืนเขาก็จะเขาจะพูดแต่สิ่งดีๆนะ สิ่งดีๆว่าพ่อเคยทำอะไรมาลูกเรียนมา เรียนอะไรเพื่อให้ให้คนเป็นตัวอย่างมีคนมาเขามาพูดเขาชอบมาพูดอย่างเงี้ยเฮ้ยทำไมเอาเอาเอาแต่เรื่องดีคนเรามันมีทั้งทั้งดีทั้งเสียไม่พูดเรื่องเสียมั่งเอ้าจะพูดทำไมเรื่องไม่ดีเออผมผมว่าจะพูดทำไมเรื่องดีก็พูดเรื่องที่ดีๆที่เราทำไอ้เสียมันก็เคยมีคนชั่วดีเราเคยผ่านมาแล้วใช่ไหมก็คุยเรื่องเดียวให้เป็นตัวอย่างแก่ลูกหลานแก่อนุชนคนรุ่นหลังผมก็เลยบอกเอางี้แล้วกันเอาไว้ท่านตายผมเป็นโฆษกผมจะเอาเรื่องชั่วๆท่านพูดเอาไหม แล้วก็โฆษณาญาติพี่น้องท่านเอาไหมเออมันคิดได้ ก็ได้ไหม ก็ไม่ดีจะพูดทำไมล่ะต้องพูดเรื่องดีๆก็ถูกแล้วนะกระทบเยินยอคนไม่เข้าใจไงใช่ไหมเออผมก็บอกเอาเอาเอางี้ไหมเอาไว้ท่านตายนะแล้วแล้วท่านเขียนมาเลย
เดี๋ยวจะพูด เดี๋ยวช่วยเอง
จะคุยกันขำๆนะเอาไว้คุยกันคุยคนรู้จักกันอ่ะคือจะเตือนสติอ่ะเวลาท่านตายนะเดี๋ยวผมจะพูดนะเป็นโฆษกเองนะผมจะพูดเรื่องชั่วๆของท่านหมดเลยแล้วก็ญาติพี่น้องท่านทำอะไรไม่ดีผมพูดหมดเอาไหม เออมันคิดได้เว้ยโอ้จริงว่าหมา ไม่ต้องละไม่ต้องละพูดเรื่องดีๆดีกว่า
ใช่
เป็นอย่างนี้
ตามครับผม
โอ้ย
พรุ่งนี้สี่โมงเย็น
เนาะ
เราเรียกว่าให้เกียรติผู้วายชน
จะ
อ่าใช่แล้วก็เป็นอนุเป็นเป็นคติต่ออนุชนคนรุ่นหลังให้นำไปประพฤติปฏิบัติเนี่ยจบนั่นจบนี่จบอะไรนะใช่ไหมก็คุยกัน บอกโอ้โหนี่มันไปนะมันโอ้โหไฮโลโปถั่วโมกะลีไพ่ตองลมวยมันเอาทุกอย่างเลยมาพูดอย่างเงี้ยได้ไหม <laughs> ฉกชิงวิ่งราวอีกแหม ติดคุกเมื่อกี้พี่มันพูดทำไมอะไรเงี้ยมันเรื่องอะไรอ่ะเรื่องอะไรคุยเรื่องดีๆเลย
เออ จะดีๆ
ใช่ไหม อ่า
แต่ภาษาบาลีก็ดีนะ
แต่สมัยอ้าวตอนนี้ปิดยัง อโยนิโสมนสิการ โยนี้ผมไปเรียนกับเจ้าคุณทองดีเจ้าคุณทองดีปิดไปก่อนแต่ตรงนี้